สวัสดีครับ วันนี้หนังสือประวัติศาสตร์ที่เราลืมเล่มสามนะครับ โดยคุณวีรวรินทร์นะครับ ทำไมถึงเป็นเล่มสามแล้วประวัติศาสตร์จะเกี่ยวข้องอย่างไรกับในชีวิตปัจจุบันนะครับ แน่นอนเล่มนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงรัชสมัยการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้า เล่มนี้พูดถึงอย่างละเอียดว่าในปี สองสี่เจ็ดห้า เกิดอะไรขึ้นบ้าง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในสงครามโลกเล่มนี้ก็พูดถึงว่าโจรสลัดตะรุเตามีจริงหรือเปล่า เล่มนี้ผมวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับ อ่านแล้วเพลินๆนะครับ ได้ความรู้แล้วก็รู้ด้วยว่าเอามาใช้ชีวิตปัจจุบันอย่างไรนะครับ เรียนรู้อดีตจากตัวอักษรที่เรียบเรียงและรวบรวมโดยนักเขียนซีไรต์สองรางวัลของคุณวีรวรินทร์ครับ ขอบคุณครับ